อืมโอ้โหแดดดีจังเลย <laughs> ดูแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe มะนาวและมะกรูดให้ด้วยนะจ๊ะ
เออโอ้แดดดี เฮ้ยวันนี้แดดดีจังเลยผ้าต้องแห้งเร็วแน่ๆ เฮ้ยฝนตกได้ไง เฮ้ยฝนตก อ้าวหยุดตกได้ไงอ่ะเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยอะไรวะ ฝนตกอีกแล้วไอ้ หยุดตกอีกแล้วอืม อ๋อรู้แล้วงั้นไปตากในร่มเลยแล้วกัน อืมคราวนี้แห้งแน่นอนเพราะตากในร่มเรียบร้อยแล้วไปดูผ้าหน่อยดีกว่าน่าจะแห้งแล้วล่ะ เออ ผ้าแห้งน่าดูเฮ้ย ทำไมมันเปียกเนี่ย ก็ตากในร่มแล้วนี่ว่า